ชาวอุบลรวมพลังขนยางรถยนต์ให้ทหารแนวหน้าใช้สร้างบังเกอร์หากเกิดสถานการณ์สู้รบ แนวหน้ามีปืนแนวหลังมีกำลังใจ ชาวอุบลรวมพลังขนยางรถยนต์ให้ทหารแนวหน้าใช้สร้างบังเกอร์ วันที่ 4 มิถุนายนหลังจากสถานการณ์แนวชายแดนของไทยกับกัมพูชาเริ่มคุกรุ่นส่อแววว่าจะมีความรุนแรง และขณะนี้ยังคงมีการตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ ล่าสุด Facebook เพจข่าวทหารได้โพสต์ภาพของชาวบ้านที่นำยางรถยนต์เก่ามาช่วยทหารไว้สร้างเป็นบังเกอร์หากเกิดการสู้รบกันขึ้นมาจริงๆ โดยระบุข้อความว่า ขอขอบคุณน้ำใจชาวอุบลส่งต่อกำลังใจถึงทหารแนวหน้า สร้างบังเกอร์ป้องกันประเทศ สุดยอดน้ำใจไทยหลั่งไหลไม่หยุดชาวบ้านจากจังหวัดอุบลได้รวมพลังใจครั้งยิ่งใหญ่มอบยางรถยนต์เก่าจำนวนมากให้กับเจ้าหน้าที่ทหารแนวหน้า เพื่อนำไปใช้สร้างบังเกอร์ เสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวป้องกันประเทศ การกระทำเล็กๆน้อยๆแต่ยิ่งใหญ่นี้ แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีและการเสียสละของประชาชน ที่พร้อมยืนหยัดเคียงข้างผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยง การสนับสนุนจากพี่น้องชาวอุบลครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางศักยภาพ แต่ยังเป็นขวัญและกำลังใจอันประเมินค่าไม่ได้ ให้กับเหล่าทหารหาญที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ขอชื่นชมในน้ำใจ และความสามัคคีของพี่น้องชาวอุบลที่ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพิทักษ์พื้นแผ่นดินไทยอย่างไม่ย่อท้อและชาวบ้านก็เป็นห่วงทหารเป็นห่วงความปลอดภัย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้มีการสู้รบกัน อยากให้สถานการณ์กลับมาสงบดังเดิม